สวัสดีค่ะ วันนี้มีวิธีทำขนมไข่สูตรโบราณง่ายๆมาฝากค่ะ สูตรนี้จะไม่ใส่ผงฟูไม่ใส่สารเสริมใดๆเลยนะคะ เนื้อขนมที่ได้ก็จะนุ่มฟูแบบนี้เลยค่ะ ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามครัวมาดามเจนด้วยนะคะ สำหรับส่วนผสมก็จะมีไข่ไก่สี่ฟอง กลิ่นวานิลาแป้งเค้กน้ำตาลทรายและเนยสดรสเค็ม เราจะเริ่มจากการตีไข่ก่อนนะคะ ใส่กลิ่นวานิลาลงไปหนึ่งช้อนชา กลิ่นวานิลาจะช่วยลดความคาวของไข่ จากนั้นก็ทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ น้ำตาลทรายที่ใช้เป็นน้ำตาลทรายสำหรับทำเบเกอรี่นะคะ ซึ่งจะมีเนื้อละเอียดมากกว่าน้ำตาลทรายธรรมดา พอเราทยอยใส่จนครบแล้วก็เร่งสปีดได้เลยค่ะ ตีให้ไข่และน้ำตาลทรายเข้ากันเป็นเนื้อเนียนแบบนี้เลยนะคะ พอได้ลักษณะแบบนี้แล้วต่อไปเราจะใส่เนยสดรสเค็มลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็ปั่นให้เข้ากันอีกครั้ง พอเข้ากันดีแล้ว ต่อไปก็ร่อนแป้งเค้กใส่ลงไปค่ะ ใช้แป้งเค้กหนึ่งร้อยสิบกรัม ใช้ไม้พายหรือตะกร้อคนให้เข้ากันนะคะ พอเข้าจนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็จะได้ลักษณะแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปก็เตรียมตักใส่พิมพ์ได้เลยนะคะ และถ้ามีลูกเกดก็วางลูกเกดไว้ก้นพิมพ์แบบนี้ค่ะ ลูกเกดก่อนนำมาใช้ก็แช่น้ำให้นิ่มก่อนนะคะ ต่อไปก็ตักขนมใส่พิมพ์ได้เลยค่ะ ใส่ขนมให้เสมอพิมพ์แบบนี้ได้เลย เพราะเค้กไข่สูตรนี้จะมีความฟูไม่มากเพราะเราไม่ได้ใส่ผงฟู สูตรนี้ก็จะได้อยู่ที่สิบถ้วยนะคะ และระหว่างนี้ก็ไปวอร์มเตาได้เลยนะคะ ใช้ความร้อนหนึ่งร้อยแปดสิบองศา วอร์มเตาไว้ประมาณสิบนาที พอใส่ครบหมดแล้วก็นำเข้าเตาอบเลยนะคะ เราจะใช้เวลาอบ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาที ตอนนี้ขนมไข่ก็สุกแล้วค่ะ ผึ่งไว้บนตะแกรงแล้วเดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ สูตรนี้ก็จะมีความนุ่มอร่อยกำลังดีไม่หวานมากจนเกินไป ทำง่ายๆแบบนี้ลองไปทำทานดูนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ